ครับสวัสดีครับป้าตอนนี้เราอยู่ตรงไหนแล้วครับ
ตอนนี้เราอยู่โซนผักพื้นเมืองเจ้า ผักพื้นเมืองเชิงพาณิชย์นะเจ้า ก็คือ ด้านหลังเราเนี่ยนะเจ้า ก็เป็นผักพื้นเมือง เมื่อสมัยก่อนน่ะโซนแถวนี้นะเจ้าก็เป็นผัก ปลอดสารพิษนะเจ้า และทีนี้เราเริ่มที่จะ ผลผลิตจากผักปลอดสารพิษที่ตรงปูมันเริ่มลดลง แล้วเราก็เลย มากึดถึงผักพื้นเมืองที่ซึ่งมันทนต่อสภาพแวดล้อมเนาะทนต่อสภาพอากาศ แล้วก็ เป็นผักที่บ่ต้องดูแลเอาใจใส่นักนะเจ้า แล้วก็ ส่วนใหญ่ก็ผักพวกนี้ก็จะมี คุณค่าทางสมุนไพรตัวนะเจ้า
แล้วมีความยุ่งยากไหมครับคุณป้าอย่างผักพื้นบ้านตรงนี้เนี่ยถ้าเป็นเปรียบเทียบกันกับการปลูกผักทั่วไปของแปลงผักปลอดสารพิษ
ค่ะ ก็ผักพื้นบ้านเนี่ยก็จะปลูกง่ายกว่าผัก ปลอดสารพิษด้านนู้น เพราะด้านนู้นจะเป็นผักที่จะปานีตกว่านะคะ แล้วก็ ผัก <laughs> พื้นบ้านเนี่ยก็คือ อย่างผักเชียงดาเนี่ย ปลูกเตื้อเดียวเก็บเกี่ยวได้ตลอด หลายปีตัวเจ้า ถ้าเรารักษาดูดีดูแลดูดีๆนะเจ้า
ครับผมแล้ว มี ผักพื้นบ้านอยู่ด้วยกันกี่ชนิดพอที่จะเล่าให้ฟังเบื้องต้นได้ไหมครับ
อ๋อ มีเกือบ30ชนิดนะเจ้า
โหเยอะเลยนะครับ
ค่ะ
ก็เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันเนาะว่าแต่ละชนิดนะครับมีวิธีการปลูกและอาจจะต้องขอรบกวนคุณป้ากุหลาบช่วยแนะนำนะแล้วเล่าให้ฟังว่าเอ๊ะทำไมเราต้องปลูกผักพื้นบ้านในรูปแบบแบบนี้นะครับมันแตกต่างจากชาวบ้านปลูกปกติยังไงนะครับเพราะว่าจากที่ผมเห็นเนี่ยบางทีชาวบ้านเขาจะปลูกทิ้งตามรั้วตามขอบสวนขอบอะไรแล้วก็เก็บทำไมเราต้องมารวมกันแล้วปลูกเป็นแปลงเป็นชนิดแล้วก็มี หลากหลายชนิดถึง30กว่าชนิดที่ป้าเล่ามานะครับเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันเป็น
ค่ะ
ชนิดชนิดไปนะครับคุณป้า
เจ้า ตรงนี้เป็นผักสวนมั่วนะเจ้า ซึ่งก็จะมีผักอยู่หลากหลายชนิดตั้งแต่สมุนไพร แล้วก็ผักกินได้มีตึงผักตีเลื้อยขึ้นค้างกับบ่ขึ้นค้างนะเจ้า ปลูกข้างล่างแล้วก็ มีไม้ผลตัวนะเจ้า มีไม้ผลแล้วก็ มีผัก พื้นบ้านหลากหลายชนิด ที่เราได้รวบรวมแล้วก็เอาไปปลูกเป็นแปลงคัดเลือกมาเป็นแปลง เชิงพาณิชย์นะเจ้า